ฉันรู้ตัวดีว่าฉันไม่มีค่าพอให้เธอหมดใจหมดไปทั้งดวงแต่เธอนั้นดันไม่พอและฉันไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอไม่จากไปในวันที่เดียวได้เคยยืนข้างเธอแต่วันนี้เธอหายก็ตัวฉันนั้นพูดจริงฉันรักเธอจริงพูดจากใจไม่ได้แกล้งทำเพราะรักเธอแต่สิ่งที่ให้ทำด้วยใจและฉันไม่หวังสิ่งอื่นใดที่ฉันต้องการคือหัวใจรู้ดีวันนี้มันคงสายเพราะมีแค่ใจคงไม่พอ คงไม่พอคงเป็นเหตุผลที่เธอไม่รอพอแล้วเธอถ้าเจอแบบนี้ฉันคงต้องท้อพอแล้วใจพูดกับตัวเองว่าจะไม่รอเป็นฉันที่มันไม่พร้อมและให้เธอเจอกับสิ่งที่ฝัน ที่เธอนั้นหามันนานส่วนเรื่องฉันมันเป็นแค่ความหลัง อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็คงเลือนลางฉันก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำแม้จะเดินมาไกลจนถึงครึ่งทางและเวลาที่ยังเหลือฉันเองต้องอยู่ลำพังทิ้งฉันไว้ตรงข้างทางแม้ว่าเราเคยร่วมทาง ค่อยๆเลือนลางหายไปจากใจก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ แต่หากวันหนึ่งเราได้มาพบกันอีกฉันว่ามันสายไป ฉันรู้ตัวดีว่าฉันไม่มีค่าพอให้เธอหมดใจหมดไปทั้งดวงแต่เธอนั้นดันไม่พอและฉันไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอไม่จากไปในวันที่เดียวได้เคยยืนข้างเธอแต่วันนี้เธอหายก็ตัวฉันนั้นพูดจริงฉันรักเธอจริงพูดจากใจไม่ได้แกล้งทำเพราะรักเธอแต่สิ่งที่ให้ทำด้วยใจและฉันไม่หวังสิ่งอื่นใดที่ฉันต้องการคือหัวใจรู้ดีวันนี้มันคงสายเพราะมีแค่ใจคงไม่พอ แค่อยากจะบอกว่าขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องมาฝืนมาทนกับคนในอย่างนี้ ฉันรู้ตัวเองว่าคงทำได้เท่านี้ก็ฉันมันมีแค่ใจ ค่อยๆเลือนลางหายไปจากใจก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ แต่หากวันหนึ่งเราได้มาพบกันอีกฉันว่ามันสายไป ฉันรู้ตัวดีว่าฉันไม่มีค่าพอให้เธอหมดใจหมดไปทั้งดวงแต่เธอนั้นดันไม่พอและฉันไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอไม่จากไปในวันที่เดียวได้เคยยืนข้างเธอแต่วันนี้เธอหายก็ตัวฉันนั้นพูดจริงฉันรักเธอจริงพูดจากใจไม่ได้แกล้งทำเพราะรักเธอแต่สิ่งที่ให้ทำด้วยใจและฉันไม่หวังสิ่งอื่นใดที่ฉันต้องการคือหัวใจรู้ดีวันนี้มันคงสาย ฉันรู้ตัวดีว่าฉันไม่มีค่าพอให้เธอหมดใจหมดไปทั้งดวงแต่เธอนั้นดันไม่พอและฉันไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอไม่จากไปในวันที่เดียวได้เคยยืนข้างเธอแต่วันนี้เธอหายก็ตัวฉันนั้นพูดจริงฉันรักเธอจริงพูดจากใจไม่ได้แกล้งทำเพราะรักเธอแต่สิ่งที่ให้ทำด้วยใจและฉันไม่หวังสิ่งอื่นใดที่ฉันต้องการคือหัวใจรู้ดีวันนี้มันคงสายเพราะมีแค่ใจคงไม่พอ